สวัสดีครับ คลิปนี้ MR.BABATH ได้มีเรื่องสยองสั้นๆน่าฟัง มาให้ท่านได้รับฟังกันครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามไปพร้อมกันเลยครับ เรื่อง เรือนจำ คราหนึ่ง ฉันเคยได้มีโอกาสที่ได้ไปเที่ยวเยี่ยมเยือน เรือนจำเก่าที่ถูกเปิดให้เยี่ยมดูบ้างเป็นบางครั้งบางคราในฐานะของพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ในขณะที่ฉันกำลังเดินตามหลังของกลุ่มทัวร์อยู่นั้น โดยได้มีไกด์ที่คอยอธิบายเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอยู่ข้างหน้า ฉันก็รู้สึกเหมือนราวกับว่ามีคนบางคนได้มาจับ และสะกิดโดนไหล่ของฉัน ฉันรู้สึกตกใจมาก และได้หันกลับไปมอง แต่ก็ไม่มีใครเลย ความรู้สึกที่เกิดนั้นทำให้ฉันประหลาดใจเล็กน้อย เพราะฉันเป็นคนเดินรั้งอยู่คนท้ายที่สุดของกลุ่มแล้ว หลังจากนั้น ฉันมีความรู้สึกเหมือนกับมีคนกำลังจ้องมองจากข้างหลัง มันคล้ายกับเวลาที่เดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้า แล้วบรรดาพวกหุ่นโชว์เสื้อผ้าไร้ดวงตากำลังมองมา ฉันเลยหันกลับไปมองอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในลูกกรงของห้องขังด้านหลังอยู่เลย ไม่นานนัก ฉันรู้สึกได้ว่ามีนิ้วมือคน มาแตะโดนที่ข้างหลังของฉัน ความรู้สึกคราวนี้มันชัดเจนมาก ทั้งสัมผัส ทั้งแรงสะกิด มันรู้สึกจนฉันแทบทนกับความกลัวไม่ได้ ฉันจึงต้องรีบเดินแทรกตัวขึ้นไปอยู่ด้านหน้ากับคนอื่น ความตึงเครียดไม่สบายใจเหล่านั้นถึงได้หายไป เมื่อการเดินทัวร์จบลง ฉันได้เข้าไปถามไกด์เกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่ได้พบ ไกด์ยิ้มให้ฉัน และพูดราวกับมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ว่าไม่ต้องห่วง อย่างน้อยที่คุณเจอเขาก็ยังเป็นมิตร ฉันคิดในใจว่า ถ้าหากบางสิ่งที่ฉันเจอไม่เป็นมิตรล่ะจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ และสุดท้ายนี้ขอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดคนละหนึ่งติดตาม ให้กับช่อง MR.BABATH กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังกัน สวัสดีครับ